สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ออกมาเดินเล่นข้างนอกตอนกลางคืนค่ะวันนี้ พาเพื่อนๆมาดูเรือใหญ่ เรือใหญ่อยู่กลางทะเล นะคะ เห็นไหมคะ จอดนิ่งอยู่กลางทะเลเลย เรือใหญ่นะคะ นะคะบริเวณรอบๆ ค่ำแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนะคะนี่ อันนี้ก็บ้านผู้คนที่อยู่เอ่ออยู่บนภูเขาเนาะ ก็จะเป็นทะเล แล้วก็จะมีคนมาเดินเล่นอยู่ นะคะ ค่ำแล้ว พาเบบีออกมาเดินเล่น ไม่นอน <laughs> ก็เลยพาออกมาเดินเล่น เนี่ยค่ะ เงียบ อากาศดีดีค่ะ ไม่หนาว แล้วก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ อากาศดี ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เมืองไทยคงจะประมาณ ประมาณเที่ยงหรือเปล่า เกือบเที่ยงเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นซานฟรานซิสโกนะคะ อันนี้เป็นเป็นไฟของสะพานนะคะ ไฟที่กระพริบสีแดงๆเนี่ยเป็นสะพาน ก็เป็นหมู่บ้านผู้คน นะคะ ก็จะเห็นไฟจากหมู่บ้าน จากบ้านของของคนน่ะนะคะ ไฟระยิบระยับ นะคะ ไหนเบบีน่ะ <laughs> ไม่ยอมนอน เมลิดา ดูซิคนไม่นอนน่ะ <laughs> ออกมาเดินเล่นเฉยเลย ไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ นอนไม่เป็นเวลาเวลา เด็กน้อย คิดอยากจะตื่นก็ตื่น คิดอยากจะนอนก็นอน ก็เลยพามาเดินเล่นนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะกลับเข้าไป ที่บ้านพาไปนอนแล้วล่ะค่ะ เสียงคลื่นซัดสาด โอ้มีเสียงแมวน้ำด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบด้วยภาพเรือใหญ่ลำนี้นะคะ
Kira, you hear me? Meow, meow.
อือหือ แมวน้ำ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย